สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ สำหรับลาวพัฒนาหลังจากเด่นเดินมา เด่นรอบที่แล้วตัวเน้นไปลาวพัฒนาหกตัวนะครับ รอบที่แล้วตัวเน้นไปลาวพัฒนาหกตัว สามหกหกสาม นะครับ แต่ลาวพัฒนาสี่ตัวไม่มาเลยนะครับ ไม่มาเลย ยังไงเหมือนเดิมครับ เลขผมที่วางสามารถนำไปเล่นลาวพัฒนาหกตัวและลาวพัฒนาสี่ตัวครับ ก็ลุ้นกันต่อแล้วกันครับ รอบที่แล้ว ประหยัดตัวเลขมากนะครับ สี่สี่ห้าเก้าสี่ ครับ สี่สี่ห้าเก้าสี่ รับชมรับฟังคลิปผม ถ้าถูกใจเลขที่ผมวางตามครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ไอ้สี่นี่มาสามตัวหน้าเดือครับ และจากตัวเปิดที่ผมดูมาไอ้สามรอบที่ผ่านมา สามรอบที่ผ่านมา สิบบน รอบที่แล้วสิบบนก็สี่ตรงกับสี่ครับ ก็เด่นสุดสี่ครับ วิ่งบนล่างสี่ครับ เนาะขาลูกเขาวิ่งจัดสี่ครับ วิ่งบนล่างสี่ครับ สองสามสี่แปดเก้าครับ สองสามสี่แปดเก้า สองสามสี่แปดเก้า วินแล้วได้สิบหางนะครับ เล่นได้ลาวพัฒนาหกตัวลาวพัฒนาสี่ตัวครับ ชุดวิน ผมจะตัดให้เหลือเลขที่ผมชอบหกหางครับ สองสี่ สองสี่สามสี่ สองสี่สามสี่ แปดสี่ สองสี่สามสี่แปดสี่ สองสาม สามแปด สามเก้าครับ อ่าฮะ มาสามเข้าไปครับ จะตามหวยรัฐบาลนะ สามเก้า <laughs> ก็สามหางที่ผมชอบนะครับ สี่ สองสี่ สามสี่ สามแปดครับ สองสี่ สามสี่ สามแปด สามหางที่ชอบนะครับ สามตัวก็ สามสองสี่ สามสามสี่ สามสี่สี่ สามแปดสี่ สามสองสาม สามสองสอง สามสามแปด สามแปดแปด สามสามเก้า สามเก้าเก้า ครับ พรุ่งนี้ พอดีผมลงล่วงหน้าหนึ่งวันเนาะ ก็วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สองทุ่มเกือบครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ขอให้ร่ำรวย ขอมีโชคมีลาภในทุกการลงทุนครับ สวัสดีครับผม